ด้วยด้วย
คือเต่าให้ได้นะดอย
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้เนี่ยแพ้แน่นอน
เดี๋ยวก็
เชื่อว่าชาวเกิดด้วยตอนนี้เชื่อเขาดิ
อย่าให้มันหล่อยนะเพื่อน
แบบ กำลังจะฆ่าได้มันก็จะสบายว่าจะฟังก็จะ ตายเรียบร้อย ซีดอยู่กลางไม่ก็ยาโอะสองตัวนะ
เดี๋ยวเวล3อ่ะโกแก๊งได้เว้ย
กดไม่ได้ กำแพงลมอะครับ ไม่พ้นก็ไม่โดนนะครับ เขาก็จะเปิดพายุใส่ครับจากนั้นแล้วอันตียัดจะตายครับ ง่ายๆ
อ่ะ
อันเนียนนี่ ใช้มินเนี่ยนเป็นตัวพุ่งหลบอะเก็ตนะครับ
แล้วทำไมบิงเยอะจังวะไอ้ปิง115
บิงหมด ดูดิเกมนี้ใช้บิงหมดเลย แพ้หมดแหละ ชาวเกิดเชื่อปะล่ะ เชื่อปะล่ะ เก่าชาวเกิดแน่นอนถ้าไม่กดอะ ถ้ากดนะชาวไม่เกิดหรอกแต่มันอยู่ในป่าเว้ย
เอ้ยไม่รู้ ขออยู่เลยกับพี่ไนท์ไม่รู้ เราเป็นคู่แฝด
ได้อยู่กลาง
ไอ้คนชั่ว
อยู่กับโฟกอะ
เอาแต่เรื่อง
โดนตี
กินขี้
อะไร
โอ้ย ไปเด็กขายไอติม up skill อะไรเนี่ย
อัพ skill อัน
โอเค skill เนี่ยแหละ
skill ulti ชื่ออะ skill อะไรไม่รู้ skill หนึ่งหรือ skill
เอ้าทำไมเด็กขายไอติมกูมันเน้นตีวะมันไม่ได้เน้นเวทอ่ะ
หนึ่งกับ นั้น
ทั้งเวททั้งตี
เชื่อค่ะถ้าเออใช่มันทั้งเวททั้งตี
ได้
แต่ค่าคำแนะนำคือออกเวทน่าจะดีที่สุด
วิ่งแข่งกับป้ายน้อง
งั้น
โฟกบอกจะอยู่อย่าอยู่ติดกำแพงวะล่ะถ้าจะ
อันนี้อยู่เตี้ย เกียด
เร็วฆ่าพี่นายเร็วฆ่าพี่นายได้บัฟ
เฮ้ยใครอยากได้มานาต้องฆ่าพี่ไนท์เว้ย
เออใช่ได้บัฟ
โอ้ โอ้ เฮ้ยวิชาสะบัดข้อมือเว้ย
เอ้า
ใช่
ดูข้อมือมันยักกระตุก
โบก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 
ยักกระตุก
ไห
โบก
วไอ้นั่นเลย
เฮ้ย เฮ้ย mid lane ไม่ต้องมาช่วยช่วยทำไม
โบกขาล็อกโบก
minion มันเดินออกมาก่อนไม่ได้เวล ไม่เป็นไรอะไรแพ้ดิ
ไม่เป็นไรไปเลยเดี๋ยวทีแพ้
ให้เลนล่างมาช่วยดูเลนล่างมีทั้งสองคน
ไหวอยู่ยิงครั้งต่อครั้งก็พอแล้วเพื่อน
เฮ้ยโบกดูดิโบกดูดิ
เอามา
เฮ้ยนะมันเนาะ
นี่กูกวนมะม่วงอยู่มึงดู
ไหน กลาง
โอ้โอ้
นี่ที่ไม่โฟกที่ไม่
ไม่แพ้ รู้เรื่องไม่แพ้รู้เรื่อง
อ้าวพี่นาย ดีๆเดี๋ยวแพ้
แล้วทำไมไม่ช่วยกันฟาร์มเยอะจังวะ เฮ้ย
อย่าแยก
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วมั้ง
เลยแยกน้อยอยู่เลย เดี๋ยวไปแยกกลางแม่งเลย
โอ้ยพี่นายไม่ได้เรื่องแล้ว
ในเรื่องไม่เห็นมีโปรเจกต์ฟีดเลยไอ้โปรเจกต์ไอ้โปรเจ
เดี๋ยว
พี่นายไปเลยไหวอยู่
กต์ยาโอไม่เห็นมีเลยเตอร์
เดี๋ยวซิกเกอร์หลอกเดี๋ยวซิกเกอร์หลอกไง
ตีไกลกว่านี้นะเว้ย
โอ้ยแค่นี้เผาก่อน
บอกเลยเดี๋ยว
ตาย
แยกทางอยู่
เอาอีกตัวอีกตัวอีกตัวไหนอ่าน
โอ้ยมาทางข้าแล้ว
เฮ้ยเอา
ไม่มาช่วยอ่ะ
เอออาจไอ้คนใจร้ายว่ะ
น่ะ เรียบร้อย
เออวันหลังอย่าใจร้ายแบบนี้นะอาจจำไว้
กลับมาดูเลยบนแล้วเดี๋ยว
อีก็มา นี่เปิดรูท
บวกแม่งเลย
โอ้ยพ่อกูแจ็คไอ้สัตว์มึงอะรถ
ลูกกระสุนเดี๋ยวได้พี่
บวก บวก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 
เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึง
ก็ศิลาเล่นเป็นนี่หว่า
นะ
อ่าไม่ขึ้นบน
ระวัง
ลดแล้วแฟรี่ลดแล้ว
อ๋ออยู่ไร
นี่มันไหมล่ะ
ไม่ตีไม่ตีไม่ตีไม่
เอาเลยเหรอเอาก็เอา
ไม่ใช่ตอดเขาเรียกว่าตอด เพิ่มเลือดได้ มันกลายก็ซิล่าแน่เลย ไม่
อาจหายว่ะ
เป็นไงบ้างชาวเอสกิโม
ไม่เป็นไร ดูได้
มันโทษ
เออ ถ้ากูไปบวกกับไอ้
เจ้าใช้สายฟ้าข้าใช้ดินมาเป็นชนวน
นะ ตีเหล็กไปไอ้สัตว์
ไหนครับจะได้ไหมครับ
ไม่ได้
อย่า
จะตายแล้วเนี่ย
โอ้ยเต้ยเดี๋ยวกูขึ้นบนไปแทน
ไม่ไปแก๊งหรอกกระบอกเส เล่นมันเล่นมันสกิล
เล่นอะไรล่ะมันอยู่ในป้อม
หมดแล้ว
skill ก็ไม่ถึง
ไม่เล่นกลาง โอ้ แปะเฮ้ยไม่
ไอ้ไฟแล้วขายไอติมเนี่ย อ๋อโดนมินเนี่ยนมันไม่ตายเออมันไม่เป็นไรเลย กลับบ้านดีกว่าเนี่ย
โอ้จะตายแล้วเนี่ย จะตายแล้วเนี่ย
เออขาย
มันตะกวางอะดอย
โฆษณารู้จักอ่ะ
เติมเลือดก่อนเลย
เอ้า
เฮ้ยโฟกดูดิถ้าโบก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 แล้ว
เต้ยลงล่างเลย เต้ยลงล่างเลยเดี๋ยวขึ้นบนเลย
มันติดเลยจิ๋วมันทำอะไรได้วะ
เออ อะไร
โอ้โห
มาเร็วหน่อย
ต้องของไอ้ตัวเตี้ยกายล่างตัวเตี้ยกายล่างไป
คำอ่ะ ที่ไหนเซย
I am the Godzilla
เดี๋ยวไปกลาง
โกดดิเร็วเด็กโกดดิ
โดด ระวังโดดนั่นไงว่าแล้วต้องโดด
ไม่
มันกลายเป็นก็อดซิลล่าเลย
รอแข่งใจไว้
ไม่ไม่
ไปแล้ว เอ้ามาสเตอร์ยีหาย
เฮ้ยโอ้โห
เซอร์ไพรส์มันจะฟัก
เอามันหน้าไปวะเอ้ยเช่าลงไปกลางแล้ว
ไอ้หนูมานี่
อะไร
มานี่ขโมยชุดพ่อไปใส่อะ มานี่ไอ้หนู
ระบบดิจิตอล
เอามันให้ได้
เอ้ย
อาร์ต
ไปอัน
อาร์ต
ทำไม
นี้ก่อน
จับ
น้ำหมดอ่ะ
อ่ะ
เอ้ยกูรีบ
เราทำอะไรอ่ะ เราทำอะไรอ่ะเมื่อกี้
กูรีบไงกูคิดว่ามันจะเดิน
ตายสองเสียสองตายหมดดิโธ่อะไรวะ ว้าวทุก skill ไอ้สัสกูดีแล้ว
อยากให้หมันไส้นะเว้ย
เฮ้ยเนน
ว้า ว้าว้าห่วยว้าวทุก skill
วน วนอะแต่คน
บนกลางที่ไหนเรา
เนี่ย
งั้นพี่ไนท์อยู่บนนั้นโฟกอยู่กลางจบเรียบร้อย
ไหวป่ะอ่ะ
ปักวานวานตรงนี้
เอ้ยทำไมตายไม่เช่า
เฮ้ย ดอยมายืนเลย
ทำไมพี่ไนท์ปล่อย skill ปานไม่โดนอ่ะหนี
แม่งไม่เชื่อใครเลยวะ
ยืนเลยไปมึงดอย
ไหนรอไว้ตัวกำลังไปช่วย
บ้างอ่ะ
หนี
พี่นายก็ปล่อยวงให้มันกว้างกว่าเดิมดิ
เออมันรีบเลย
ไหนมีใครซื้อไอติมกูมั่งถูก
บายฟักเกอร์
รีบก็เอารีบก็เอา
เนื้อ
ได้อยู่ได้อยู่
ตุ๊ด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 
บอกแล้วมาซื้อไอติมกูเถอะ
โอ้ดูสกอร์กูดิ
เนี่ยมาซื้อไอติมกูเถอะไอ้เหี้ย
ชอบสีล่างนี้ว่ะสวยดิสีล่างนี้สวย
ลดราคาให้เลย
มันเอามัน เดี๋ยว
เฮ้ยเผาไว้
กอขึ้นยังสวย
เฮ้ยอยาเฮ้ยมันเข้าป้อมด้วย
ไม่เป็นไร
เรื่องมึงเลยมึงคิดสั้นอ่ะ
ร้อย
ไอ้เฮียนี่มาไงไอ้เฮียนี่มาไงไอ้เฮียนี่มาเอาไปตีไปเนี่ยดิเฮียจังไร
เอา
เอาดิเอาดิ
ไหม
โอ้
เอาดิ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 
โอ้โอบีเลย
อัดแม่งก้อนมึนอ่ะเสือกไปตีมินเนี่ย
มันบังอ่ะ
ดูดิ ดูท่าตายหันไปคนละด้านเลยเว้ย
อ๋อ
ออนติดมา
เรา
ตาย
ดูแล้ว
ตายลบเดินลบเดินลบเดินลบอ่ะเดินลบซ้ายเดินลบซ้ายก็ได้
เฮ้ยมีวันตายอัดอ่ะ เกาเกา
อ้าว
เกาเกาเกา
บอกให้เดิน บอกให้เดินหลบซ้าย
เอามันเอามัน
มันโอมก็โอเคนะ
เกาเกาเกา
เออ
เนี่ยถึงเลนอ่ะเชื่อ วงอันนั้นจะใหญ่มากเลย
โอ้โห
กอไม่ขึ้นเลย
โอ้ไม่ได้ไอ้ยากอซิล่าตาย
แหลมเหรออาร์ตเออ
เอา หก
ถ้าบิงนี่
ว่าไงครับซีด
ที่ไหนก็ได้ กระดาวดาวแม่มาคือ
ไหวไหมเนี่ยเต้ยอ่ะ skill หนึ่ง skill หนึ่ง
มานาไม่มี ความมันต่อหน้าเนี่ยเออ
โอ้เหล็กหน่อยด้วย
ตายนะโต๊ะ
โอ้ย
แกก็เหลืออีกหน่อยเดียวเอง
อะไรวะ
กลับเลย
อ้าวเดี๋ยวมันสวนเก็บสองเลยนะ
อัดระวังพุ่มหญ้าอัด โอ้ยโอ้ย
น่าไงกูบอกแล้ว
เรียบร้อย
บอกพวกมึงแล้วนะ
บอกว่าระวังพุ่มหญ้า
บอกแล้วนะ
น้อยมังกรอ่ะตอนนี้สำคัญกับพวกเรามากเลยด้วย
ใช่
มังกรแล้ววะ
ดอย
คิดดูดิมังกรตัวนี้สำคัญกับพวกเราขนาดไหน
มันคืออะไรวะ
มังกรน้ำ
มันทำอะไรได้
ถามป้ามันสิ
ปืนเลือดมา
โอ้โห
ว่าแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เร็วพี่ไหน
ไม่ไหว
เร็วไหว
เอาเลยดอยกูเข้าเนี่ย
เออน่ะ จะรอให้มันกลายร่างทำไมเออ
เอาไงล่ะ เอาไงล่ะ
โดด
ไปล่ะ
ต่อดิ
เอาให้ได้เอาให้ได้
เร็ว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 มาช่วยกัน
โอ๊ะ
ความหวังอยู่ที่เจ้าเร็ว
เอาได้ควยไม่มีใครช่วยกูเลย
นี่มาแล้ว
ผมมาแบบทะลุทะลวง
กูไปไหน ไอ้ลูกเธอพี่
กูหนีอ่ะไม่ทรพีใครละ
ลูกเธอพี่ เรียบร้อยเลยนาน ทำไมทำกันอย่างนี้
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
แทงไว้
เอาเปิดตีวิ่งเลยเอา เรียบร้อย
แทงไว้
อะไรวะเฮ้ย
ไม่รอดแล้วใช่ไหม
เออไม่กลับเดี๋ยวก็รู้
จะโวยนะ
ไปครับ
ลงงี้นะแพ้ละ
ไม่เกิดครับ
บอกแล้ว
บอกให้เปิดฟังก็ไม่เชื่อ
ไม่กูไม่ได้คิวไงกูก็ไม่มีตังค์เอาของ
แล้วก็ถ้าทำพลาดได้ไง ถ้ายิงก็ต้องเทคนิค เกิน นี่ไง เอา เอา
อยู่งี้คงจะรอด เด้อ
อยากวิ่งแข่งอะไรเงี้ยโอ้โห ปัญหาเลย
เดี๋ยวชิดกำแพงมาล่ะ ทำไมเขาวิ่ง399อ่ะเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วจะ
ลองไล่เก็บตัวอ่อนๆอย่างเช่น เลนบนอย่างเงี้ย
ตัวตีไกลตีไกลตีป้อมตัวตีไกลตีป้อมอ่ะไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมันได้ลมแล้ว เอาเรียบร้อย เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
ไอเด็กไอเด็ก
รอแป๊บ หนึ่งสองสามมา บูบูโอ้โห
ถามว่า
ไม่มีใครเอาเลย
ก็
อมต่อหน้าเลย
กูก็กลัวเป็นนะเว้ย
ยัง
อู้ค่าแทงให้น่ะมันติดเสียฟรีเลยโอ้
เฮ้ยเด็กมันกลายร่างมันหนีแล้วหนีเลยหนีหนี
นู่นน่ะมัน
โดนยังกับลูกชิ้น พ่อ
กายล่างคิดว่า
มันหาย
เป็นบริษัทโกลเด้นเหรอ
กายล่าง
<laughs>
เชงเชงกระชงเชง ช่างแม่งเลย
เฮ้ยเอ้า
ไม่โดนเด็ก กูจะไม่เล่นอีกละ ไอ้อันนี้แค่เรียกว่าทดลองเล่น
เกือบตาย อ้าวอีหิว
ดีมันก็แลกกันอาจจะ เอาได้พี่นาย น่ะถ้าได้อะน่ะ
เฮ้ยมายังไงวะ
ว้าวฟักเกอร์ ไหนไหม แต่บล็อกเปิดกำแพงไม่มีปัญหาไงไม่ยิง
บอกให้เปิดวงว่างอะไรไงพี่ไนท์ เออ
ก็เล่นตั้งแต่ก็พุ่งตั้งแต่บ้านแล้วเปิดวงมาเลยแค่นั้นแหละ ดูด้วยระยะมันถึงไหน
เอาว่าบอกว่า
กวนไปเลยเฮ้ย
ก็ดูดิกูต่อย
มันล่อตาล่อใจเลย
เดี๋ยวออก
หิวเลยตรงนี้ เอาไหมล่ะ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 แลก
เอาอัด
เฮ้ย
กระเด็นเลย
กระเด็นดิ
หมดตา
เดี๋ยวอะไร มาแล้วหนีโฟก
เอาไว้รับไม่แท้ดอย
ใคร
เฮ้ยนี่มันจะเอาไอ้นั่นมา
เอ้า
โอ้โห
มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถ้าอยู่ในวงนะพี่ไนท์อย่าไปอย่างนั้นเลย ตายนะ เอาได้เอาให้ได้
ส่งมันตีเพื่อจะเอาบ้าน
เออ
โอ้โหเลย จะ
เฮ้ยโดนด้วยโดนหน้าซีดอ่ะ
จังหวะนั้น
เฮ้ยพี่ไนท์
double kill ไปแล้วครับจะทิปไหมจะทิปไหม
กับเราคอมโบได้
shutdown
อะไรเราอะไรเราอะไรเรา ตามดิโอ้มันอัน
ตายตาย
เห็นไหมเอ้ยมาทางข้าดิ
ตี ได้อ่ะ
เรียบร้อย
ไปเลย
3 2
มาต่อหน้าเลย
1
เอาตามมา
เฮ้ยดีรอดได้ไงอ่ะ เดี๋ยวดูว่ามันจะ
จะคุยอะไรกูตั้งนาน
ไปแล้วไอ้นี่มาไปเลย
เราแพ้ป้อมปะเนี่ย
แพ้พลอยดอยเรื่องมาก
เรื่องมากที่อะไรอ่ะ
นะ
ฮะ
เออเรื่องมาก ไอเตอร์เลย
ปวดมึงแหละ
เดี๋ยวขอเกมก่อน
ไอ้เหี้ย
ลูกกิ้งเมาส์มึง
กูปักไปโดยบี
อย่าสั่งตัวเองกูปากอ่ะ
ไอ้ดอยอ่ะเปิดน้ำตีตีป้อมอ่ะบับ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 
ล่ะ ล่ะ
เอาเตอร์ออก
เอาล่ะเอาล่ะ
นี่ไงลูกกิ้งเมาส์เนี่ย
เอาล่ะเอาล่ะ
มันซูมเข้าไปลูกกิ้งเมาส์มันพังอ่ะพอจะเลื่อนออกมันเลื่อนเข้าเลื่อนออกอ่ะ มันเล่นไม่ถนัดเข้าใจไหม กำลังเข้าใจเย็น ยังไม่จบเลย โอ้ยปิงตองหนึ่งเลยเคโคตรเท่
ไม่คิดลอยบ้านอะ
แม่งหลบได้ทุกอันอ่ะ
หล่อยกันจังเลย
โอ้ไปบนตอนที่มันหนีไปแล้วเนี่ยนะ
มิดอะไรล่ะ
โอ้โห
มิสฟอร์จูน
โหซึนโหซึน
อ้าวอ้าว
น่ะ ตีมันกวนเอ้ยเกือบตาย
โอ้โห
อ้าวตายโดนไอ้ลูกกระป๋องมินเนี่ยนอ่ะ
ตายเลย
เอาได้นะ เอาได้ถือว่าไม่
ตายห่าไม่ได้เหี้ยโดนลูกกระโปรงมินเนี่ยน
เอาได้เยี่ยเยี่ย รอเด็ก
หมด
โดนอะไรตีนักหนาวเฮ้ย
หน้ายี่ ขี่หินเอาไป
เอาไม่ไปกับมันมันอะ โอ้
ทำไมอ่านไม่ขี่หินนะ
กดผิด
พี่ไหนดัก
หลังหลัง
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงหลัง
หลัง
ไหน
เปิดวงใหญ่ดิพี่ไนท์
ช่างแม่ง
มานา
ไอ้คนชั่ว
มันลดมานาเรื่อยๆนะ อย่ากลับมันเกิดกันแล้ว
อันตีอัน
มันเกิดกันแล้วกลับ อ้าวไม่เชื่ออีกอ้าวไม่รู้นะ
เนี่ยเอาเข่าแม่งเลย ไหนเอาเข่า โอเคกลับ เอาเข่าแล้วกลับไง เอาให้ได้สักตัวที่ไล่มา
นี่มาเอฟคิโมเขาจะไปช่วยเจ้าเอง
ไอสัตว์มังกรก็ยังไม่เอาเลย
แจ็คหนีมาเร็วแจ็ค เร็วเลยไอ้แจ็คโง่เร็ว
เร็วเด็กแจ็ค
อะไรวะเป็นอีกอะ เป็นอีก
ข้อ เจ้า
เอามังกรได้นะตัวเนี้ยมันลงไปเอากันละ
เฮ้ยแม่งมาว่ะ
มันมาแล้ว
หนีดิอัดจะมาหาพ่อ
หน้าจอเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว
เฮ้ย ถ้าจะไม่รอดแล้วแต่กู ตายแล้ว
โดนหนีไปเลย หนีไป
ทำไมหน้าจอมันซูมใกล้กันนังเลย
วงตายข้าก็ต้องตายด้วย
เฮ้ยอี
เฮ้ย ช่วยไม่ได้แล้วเนี่ย
มา
หน้าจอซูมแบบ เห็นตัวเองชัดเลยเห็นแต่ตัวเองเนี่ย
เฮ้ยเอาซีดีไปเปิดดิซีดิ
ออกเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
อะไรของมันครับไม่น่าไปกดเลยกด
โลเว้ยกูมีโลเว้ย
ไปพี่นายโดนอ่ะ
โอ้ช่วยแล้วพี่นาย
เอาวงมันเสร็จเอาไอ้นี่เลยมังกรเลย
ช่วยแล้ว
โคตรเกลียดลูกกิ้งเมาส์เลยแบบนี้
ตอนนั้นแบบบ้านเนี่ย
ป้อมล่างไม่ได้เลย
หรือเช่าดิ
โดนนิดเดียวคือ
พี่นายใจเย็นพี่
ถ้าโดนเลื่อนลูกกิ้งเมาส์นิดเดียวคือจบ
กลับไปไหนจะกลับไปไหน
ยีมายีมา
ว้าว
ที่หายแล้ว หนีจะช่วยกูหรอกเรียนได้เหลือแค่นั้น
มาแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ไม่อยากเชื่อโอ้น่ะ
ชาว
อ้าวไม่ไปกับมันละเพื่อน
เจ้าที่อาจนะชาว เจ้า ไม่ห่วงเลย
โอ้โห
แพ้ยับจริงๆว่ะ
ยับอะไร
ไหวไหมน่ะ
ไม่ยับดูคนในการคิว
แหมไม่ยับไอ้
ไปแล้ว
ป้อม
ยืนนิ่งอ่ะพ่อมึงเหรอ
อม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 แต่อม
ดูป้อม
โอมเลยโอมไปแล้ว
เมื่อกี้มึงจะยืนนิ่งทำไมอัดถามหน่อย
วิ่งกลับบ้านด้วยแหละ
สเกลไม่โหลดไง สเกลมันโหลดไม่ทัน
มาจบอีกคนขายตัว
จะหมายลืมอัพอันติ
เฮ้ยเรามาคนก่อสร้างไว้คนแบกดิน
โอ้
ไม่เอา
ดอยเอาดิ
ไม่มีบิงว่ะวิ่งไม่ทัน
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยมีมอ
สุดท้ายเหรอมาดิ
ไม่เจ้าข้าสัตว์เลี้ยงข้า ไม่สัตว์เลี้ยงข้าตายเลย
สัตว์หนีไปไหน หนีไปไหน
ปล่อยมันไป
ยัง ไงก็เอาไม่ได้
เยี่ยแม่งมาสองเลยนี่หว่า
กูรู้ว่าต้องทำไงเว้ย
บาท
อ่ะโบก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 
รู้สิ รู้เลย
ดูได้เหรอ
ไปละ
กดเลยไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
เอาดิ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  เอาดิเออนั่นแหละมันต่อไปเออเอออาจจะ ไม่ รอให้ป้อมสามแตกก่อนแล้วค่อยยอมไม่ได้เหรอ
โอ้โห มึงรอมันคนเดียวเลยสัส
เอากระป้อม